นายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมเปิดตัวโครงการรัก 72 หาดไทย และโครงการ Phuket Sandbox ค่ะต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อรักษาสมดุลทางทะเล เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับสิ่งแวดล้อม และสร้างจุดดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้หารือร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดโครงการรัก 72 หาดไทยขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และยังเป็นการรณรงค์รักษาความสะอาดและความสวยงามของชายหาด ที่จะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ให้มาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของไทยเพิ่มมากขึ้น โดยกำหนดพื้นที่เป้าหมายที่จังหวัดชายทะเล 7 จังหวัดได้แก่จังหวัดตราด ระยอง ชลบุรี สุราษฎร์ธานี ตรัง กระบี่ และภูเก็ต ขณะที่โครงการ Phuket Sandbox ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยที่ถูกจัดให้เป็นพื้นที่ต้นแบบการดำเนินงานในการลดปัญหาขยะชายหาด รณรงค์การใช้บรรจุภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ รวมถึงการส่งเสริมให้ธุรกิจการท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาด มีการดำเนินการอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะขยายผลไปยังชายหาดอื่นๆให้ครบ พร้อมเชื่อว่าทั้งสองโครงการนี้จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ เพราะความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ที่ทุกภาคส่วนต่างร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟู ยังคงความสมบูรณ์และยั่งยืนครอบคลุมในทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องต่อไป